ทำไมเปิดไม่ได้วะ บ้านนั้นล็อกประตูไว้แน่ๆเลย กุญแจ ต้องขึ้นไปหากุญแจเฮ้ย ทำไงดีวะไม่ดีสิ
เอมี่อะไรวะ น้อยเอ้ย แม่ เอมี่ โถ่
เงินนี่มันหอมจริงๆเลยเว้ย
นี่พลอย เราก็ขับรถส่งลูกค้าพอๆกันนะแต่ทำไมเงินแกเยอะจังวะ
ก็เพราะว่าฉันเนี่ยมีความฉลาด แถมยังเก่งด้านการตลาดที่สุดนะสิ ถ้าลูกค้าอยากให้ถึงที่หมายไวขึ้นเนี่ยเราก็แค่คิดเงินเพิ่ม หรือไม่ก็แกล้งทำเป็นมิเตอร์เสียแล้วก็คิดเงินเกินไปเลย
พลอย ถ้าแบบนั้นก็คือการเอาเปรียบลูกค้าน่ะสิ
โอ๊ยถ้าแกไม่ทำเนี่ยก็จนต่อไปแล้วกัน เฮ้ย ลูกค้ามาเว้ย ไปไหนดีคะ
ไปหมู่บ้าน Far Fin Fun ค่ะ
เชิญขึ้นรถเลยค่ะ
คุณคะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินนะคะ ถ้าถึงบ้านแล้วเนี่ยฉันค่อยเอาเงินให้คุณได้ไหมคะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วเสอะมาจ้างพวกฉันทำไมฮะไปเลยนะอย่ามาหลอกนั่งรถฟรี
พลอย ใจเย็นก่อนสิ ไม่เป็นไรนะคุณเดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง ขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จนแล้วยังเสลอใจดีอีก โง่จริงเลย
คุณครับช่วยตามรถคันนั้นไปหน่อยครับเร็วคุณ
ได้สิแต่เอามาก่อน 1,000
เอ้า
เชิญขึ้นรถเลยค่ะ
เร็วเลยครับคุณเร็วเลยครับ นี่คุณ ขับรถให้มันไวๆหน่อยได้ปะขับแบบนี้มีตามทันได้ไงล่ะคุณ
โอ้ยขอโทษนะคะคุณลูกค้าฉันก็ขับตามอยู่นี่ไงคะ ว่าแต่ ลูกค้าตามผู้หญิงคนนั้นไปทำไมเหรอคะ
อย่ามายุ่งเลยปะคุณมีหน้าที่ขับรถก็ขับไปเลย
คุณคะ ฉันขอยืมมือถือหน่อยค่ะ
อ๋อได้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลพี่ชู คือ หนูกำลังจะกลับไปรอพี่ที่บ้านนะพี่ชูหนูเพิ่งหนีมาจากไอ้อาร์มได้ พี่ชูช่วยหนูด้วยนะหนูกลัว นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้เป็นไร
ครับ ฮัลโหลว่าไงจ๋า ฮะ ลูกอาการแย่ลงเหรอ ได้เดี๋ยวพี่รีบกลับไปหาลูกนะ ได้ คุณครับ เดี๋ยวผมขอไปแวะหาลูกแป๊บนึงได้ไหมครับ แวะเสร็จเดี๋ยวผมรีบส่งคุณกลับบ้านเลย
ก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ลูกพ่ออย่าเป็นไรนะ จ๋า ลูกเป็นไงบ้างอะ พ่อ
เออ ลูกอาการไม่ดีเลยค่ะพี่มิ้ง
ลูกคุณน่ารักดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
จ๋าแล้วหมอว่าไงบ้างอะ ลูกเป็นอะไร
หมอบอกว่า ลูกเป็นเยื่อบุในสมองอักเสบค่ะ อาการ50/50
โอ้ลูกพ่อ ตะวัน พ่อสัญญานะลูก ว่าพ่อจะหาเงินมาผ่าตัดลูกให้ได้นะ
พี่มิงคะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอะจ๋าแต่ไม่เป็นไรนะ พี่จะต้องหาเงินผ่าตัดลูกให้ได้เลยนะ ลูกนะ
ค่ะ
คุณคะ เราไปต่อได้หรือยังคะ
ได้ครับ ฝากลูกด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งฉันถึงที่แถมยังไม่คิดเงินอีก
ไม่เป็นไรครับ
แกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นกันเหรอ
ปล่อยมือจากน้องสาวคุณซะตำรวจครับจับไปเลยครับ ครับ
ไป
นี่แหละพี่
ไป
ไม่เป็นไรนะนี่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรละ เร็วเว้ย
จ๋า เนี่ยเงิน
พี่มิง พี่ไปเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนอะ อย่าบอกนะว่า พี่ไปขโมยเขามา
ไม่ใช่นะจ๋า คือว่า พี่ขายรถของเราไปแล้วอ่ะ
ขายรถ พี่ขายรถแบบเนี้ยแล้วจะเอารถที่ไหนใช้ทำงานหาเงิน
แต่ตอนนี้เราต้องรักษาลูกเราก่อนสิ จ๋า รถเราซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ชีวิตลูกของเรา มันหาซื้อไม่ได้แล้วนะจ๋า
ก็จริงค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับคุณหมอครับอาการลูกผมเป็นไงบ้างครับดีขึ้นบ้างไหม
นั่นสิคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใจเย็นนะครับน้องตะวันเนี่ยไม่เป็นไรแล้วครับแล้วก็อาการก็คงที่แล้วนะครับ
งั้นผมขอเข้าไปดูลูกหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิครับเชิญเลยครับ
อาจารย์ ลูกพ่อ
ตะวัน พี่มิง ยิ้มแป้นเลยค่ะ
นั่นสิ ลูกเราเก่งจังเลย
คุณพ่อคุณแม่ครับเรื่องค่าใช้จ่ายวันนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีคนชำระให้แล้วครับ
ใครเป็นคนจ่ายเหรอครับ
ฉันเองค่ะ
ถ้างั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
คุณที่ผมขับรถไปส่งเมื่อที่ก่อนนะครับ
ค่ะ ฉันซึ้งในน้ำใจคุณ ที่คุณอุตส่าห์มาส่งฉันทั้งๆที่ฉันบอกคุณไปแล้วว่าฉันไม่มีเงินจ่าย ฉันก็เลยอยากตอบแทนคุณด้วยการจ่ายค่ารักษาให้ลูกของคุณแล้วก็ซื้อรถใหม่ให้คุณด้วยค่ะ
คุณคะ ฉันว่ามันเยอะเกินไปนะคะ พวกเรารับไม่ได้หรอกค่ะ
นั่นสิครับ คือผมก็ช่วยคุณแค่นิดเดียวเองอะ
สำหรับพวกคุณแล้วเนี่ย การช่วยเหลือฉันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าสำหรับฉัน การที่พวกคุณช่วยเหลือฉันเนี่ย มันต่อชีวิตฉันได้เลยนะคะ คุณช่วยชีวิตฉันไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็คงไม่มีวันดีๆแบบวันนี้หรอกค่ะ ให้ฉันได้ตอบแทนคุณเถอะนะคะ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม บุญคุณครั้งเนี้ยผมจะไม่ลืมเลย
ฉันก็เหมือนกันค่ะ